ซุปเปอร์เซฟ
เห็นไหม
เดี๋ยวดู
พลังผักขม
ขอเซฟหน่อย
เอ้ยพลังผักขม
พลังขนม
พลังขนม
เอา
เตะเกินฟ้าเลย เตะออกนอกเลย
พลังผักขม <laughs> เจ้าทำอะไรผักขมไม่ได้หรอกป๊อปอายเขากินผักขม
เจ้าทำอะไรผักขมไม่ได้หรอกเทียบผักขมก็เดี้ยงนะคะ ไม่นวดนะคะ
ป๊อปอายกินผักขม
เย้ เย้พลังแล้ว เห็นไหมล่ะ พลังขนมหวาน ซุปเปอร์เซฟ เอ็นไม เย้ มาเลย แต่ยังไงใส่มาเลย
ชิมเบาๆ
แรงเลย เบาๆ แค่นี้มันเบาไป โอเคก็จากต้น ยังไง พลังหนู ใส่เต็มความมาเลยอุ้ย ได้ไงวะ ได้นะ หลัง
เอาอะไรยังไม่กินเลยเหรอ โอ้โห อะไรมันร่วงลงมาจากนั้นมันเป็นลูกเงาะร่วงลงมาด้วยเหรอ โอ้โห
พลังเงาหวาน
โอ้โหพลังเงาะหวาน
เงาะปลอดสารพิษ
พลังผักขม
เดี๋ยวพลังขนุนจะไปแล้ว
โอ้
ไม่ไงพลังขนุน
อ้าว
นี่คือสำลักเงาะ
พลังป๊อปอายพลังผักขม โอ้เข่าเสย
น้องสับขาหรอก
เอา ไม่ใช่ได้ครึ่งชั่วโมงหรือ จ๊ะเอ๋ อ้าว คุณเที่ยวไปด้วยกันนะครับผม
พลังขนุนออกลง
สวัสดีค่ะทุกบ้านสวัสดีครับเลิฟหกค่ะ ยายนินมากอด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 ยายนินนะครับผม เลิฟเลิฟทางตัวกอดกอดออกกำลังกายอยู่เนาะ บรรยากาศดีค่ะตอนเย็นใช่ครับนะครับผม ขอบพระคุณมากครับนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับผม ขอบพระคุณนะครับมาลัยน้ำใจทุกท่านเลยเนาะที่ส่งมาให้นะครับผม ที่มาอยู่เป็นกำลังแรงใจให้ซึ่งกันและกันนะครับผมขอบคุณมาลัยน้ำใจที่กดสติกเกอร์กดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้นะครับผม นะครับขอบคุณมาลัยน้ำใจจากผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะครับผมป้านัทป้านัทสวัสดีครับนะครับผม คุณจูนสวัสดีค่ะจากคุณเอ็มนะครับผม ขอบคุณเช่นกันค่ะนะครับ ผมจากคุณจูนเนาะปนัดเดี๋ยวใส่ปัจจัยให้ปนัดก่อนเนาะนะครับผม
น้องตุ้ย
คุณจูนแล้วก็มาทักทายยาวๆไปนะครับผม <laughs> ได้ดอกอะไร ดอกอัญชันใช่ไหม สวัสดีค่ะน้องอาจูนะครับผม สวัสดีค่ะป้านัทนะครับผม ป้านัทก็สวัสดีน้องอาจูป้านัทว่านะครับผมสวัสดีค่ะพี่เอ็มนะครับผม เอ็มสวัสดีค่ะจากป้านัทครับนะครับผม คุณอาจูแล้วก็แอบอยู่ว่างั้นนะครับผม <laughs> แจ๋วเลยนะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับผม เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งผมก็จะขออนุญาตลงแล้วเนาะนะครับผม ก็ไลฟ์พอประมาณนะครับผมพอได้ทำไฮไลท์พอได้ แล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเราเนาะนะครับผมเห็นไฮไลท์ของซึ่งกันและกันก็ฝากเป็นกำลังใจชมให้กันด้วยเนาะเพราะว่าไฮไลท์นี้ก็คืออีกช่องทางหนึ่งนะครับผมที่สนับสนุนเพื่อนเราเนาะเพราะว่าไฮไลท์ก็ มีชมโคเนาะชมโคให้เพื่อนๆเรานะครับก็สนับสนุนซึ่งกันและกันฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยเนาะ เห็นใครเขาทำไฮไลท์มาแล้วก็สนับสนุนเพื่อนๆเราอีกทางหนึ่งเนาะโดยที่เราไม่ได้เสียตังค์เสียเงินกันนะครับก็เป็นการ ชมโคแล้วก็ชมไฮไลท์5นาทีให้กับเพื่อนเรานะครับผมฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะช่องผมเนาะช่องอื่นก็เหมือนกันนะครับผมฝากกันด้วยเนาะนะครับผมเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันที่ดีที่สุดครับ ขอบพระคุณหัวใจกอดๆคณะก็สวัสดีทักทายรอบบ้านนะจ้านะครับผม
หลอกไหม
หลอกอะไร
น่ารักทุกท่านเลยนะครับผมพี่ๆเพื่อน